กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพลศึกษา รายวิชาพลศึกษา
อันดับที่1เรือใบมงบรรลัยไปไม่ค่อยถนัดไอสัตว์ถวายผ่านให้เท้าเส้นเล่นมุกเดิมเจิมด้วยซ้ายตะข่ายแทบขาดปราศจากเครื่องยนต์ใดๆใช้ตีนล้วนๆครับดูภาพช้าครับมงไม่ดีมีเฮียขึ้นบ้านจัดการรอบเดียวไม่เลี้ยวยูเทิร์นขอเชิญปรบมือเพราะนี่คืออันดับที่1
ก่อนเข้าสู่บทเรียน เรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับการอบอุ่นร่างกายกันครับ การอบอุ่นร่างกายหมายถึงกิจกรรมที่ทำเบาๆในจังหวะช้าๆ อาจมีตั้งแต่การยืดเหยียดกล้ามเนื้อ การย้ำอยู่กับที่เบาๆ การอบอุ่นร่างกายยืดเหยียดกล้ามเนื้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียน
สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการก้าวกระโดดเขย่งสำหรับการก้าวกระโดดเขย่งนะคะ ให้นักเรียนยืนด้วยเท้าข้างใดข้างหนึ่งเป็นหลัก ให้เท้าอีกข้างหนึ่งงอเข่าไว้ให้พ้นจากพื้น แล้วกระโดดไปข้างหน้า จากนั้นให้เท้าที่งอเปลี่ยนมาเป็นเท้าหลักอีกครั้งทำแบบนี้สลับกันไปเรื่อยๆนะคะ แต่ถ้าหากนักเรียนยังไม่เข้าใจสามารถชมวิดีโอจากคุณครูได้เลยค่ะ
สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาฝึกการเคลื่อนไหวร่างกายแบบเคลื่อนที่นะครับ ท่านี้คือท่าก้าวกระโดดเขย่งนะครับ การก้าวกระโดดเขย่งเดี๋ยวเรามาดูท่าการปฏิบัติกันนะครับ อย่างแรก ให้เท้าข้างที่ถนัดเป็นหลัก แล้วก็งอไว้ เมื่อเรากระโดดไปให้เปลี่ยนเท้าที่งอเป็นหลัก 1 2 3
สำหรับท่าที่2นะคะ เป็นการวิ่งควบม้า การวิ่งควบม้านะคะ ให้นักเรียนเคลื่อนที่โดยให้ก้าวเท้าใดเท้าหนึ่งนำ แล้วก้าวอีกเท้าหนึ่งไปชิดส้นเท้าหน้า ถ้าเท้าใดนำต้องนำตลอดนะคะ และส้นเท้าไม่เปิดค่ะ หากนักเรียนไม่เข้าใจไปรับชมคลิปวิดีโอจากครูได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ เรามาพบกับการเคลื่อนไหวท่าที่2นะครับ การเคลื่อนไหวร่างกายแบบเคลื่อนที่นะครับ ท่าการวิ่งควบม้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูท่าทางการปฏิบัติเลยนะครับ เท้า ที่ถนัดให้อยู่ข้างหน้านะครับ เท้านี้จะอยู่ข้างหน้าตลอด เท้าขวาอยู่ข้างหน้าตลอด เท้าซ้ายอยู่ตามหลัง โดยที่ปลายเท้าซ้ายจะมาชิดส้นเท้า แล้วปลายเท้าขวาจะก้าวไปข้างหน้า ไปแบบนี้เรื่อยๆ ไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิ่งแบบต่อเนื่องกันนะครับผม มือทำเหมือนม้าด้วยนะครับ เริ่มครับผม
สำหรับงานวิชาพละศึกษานะคะ ให้นักเรียนฝึกปฏิบัติการก้าวกระโดดเขย่ง และการวิ่งควบม้า แล้วให้นักเรียนอัดคลิปวิดีโอส่งครูในกลุ่มส่งงานพละศึกษานะคะ